สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เป็นปีหนึ่งที่มีเรื่องตื่นเต้นนะฮะ ในหลายๆเรื่องในประเทศไทยแล้วก็โลกนี้เลยนะครับ เรายังคงติดตามภาวะโควิด สิบเก้า กันนะฮะ มันยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลย แล้วก็รวมถึงราคานะฮะของ แอสเซทต่างๆนะ โดยเฉพาะจริงๆช่วงนี้ที่มาแรงนี่น่าจะเป็นทองคำนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เนื่องจากรายการวันนี้เนี่ยเห็นว่า Bitcoin เนี่ยเขาพยายามที่จะทดสอบอีกแล้วนะ เส้นแนวต้าน สอง ปีนะฮะ เมื่อสักครู่เองเนี่ย ตอนที่กดอัดรายการนะฮะ ก็ราคามีการฉลับนะขึ้นไปทะลุ หนึ่งพัน ดอลลาร์ อ่ะ ไม่ใช่สิ หนึ่งหมื่น ถ้าทะลุ หนึ่งพัน นี่น่าซีดแน่นะ อ่ะ อยู่ๆราคาก็สไปร์ขึ้นไปนะครับ นะ ขึ้นไปแตะ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคงจะเป็นแนวการที่จะขายของหลายๆคนนะ แล้วราคาก็หุบกลับลงมาตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดการเริ่มต้นนะของ การที่ราคานี่เริ่มจะ confirm แนวโน้มขาขึ้นนะฮะ ได้อย่างสวยงามนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาราคาที่มัน spike ขึ้นไปแรงๆอย่างเงี้ยนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะให้ระวังก็คือใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าไงฮะ อย่าเพิ่งไปตามมันมากนะ นะครับ อาจจะตกใจ ดอยอีกสักรอบกันก็ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องมาดูภาพรวมของกราฟกันอีกสักนิดนึงนะครับ นะ เพื่อ เพื่อจะเป็นการตัดสินใจที่ดีนะ อ่า นะ ที่ดี ส่วนหนึ่งนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง เอาแถวๆนี้ก่อน นะ เอาช่วงราคาตรงนี้ก่อนนะฮะ ตอนช่วงประมาณสัก เก้าพันห้าร้อย นะ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ช่วงนี้เองเนี่ยผมเองมี มีบทวิเคราะห์อยู่เหมือนกันนะครับ ที่ แต่ว่าเป็นวิเคราะห์ในกลุ่มนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาจัดรายการนะ <laughs> ก็จะ อัปเดตกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ว่าเฮ้ยราคาตอนเนี้ยมัน มัน มัน มันวาง มันวางกลยุทธ์อะไรบางอย่างได้นะ นี่อยากจะให้หลายๆคนได้ดูกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ คือราคาช่วงนี้จริงๆมัน มันคือการที่ว่า มันน่าจะนะ ต้องเรียกว่าอย่างนี้เลย น่าจะ <laughs> ใช้กลยุทธ์นะ ในเชิงของการเบรกได้ อ่ะ นี่ดูนะ อันนี้ผมโพสต์ไว้ใน กลุ่มไลน์นะ นะ แถวๆสักช่วง เก้าพันสองร้อย แหละ อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ ว่านะ ตรงเนี้ยเราสามารถตั้ง stop limit buy รอ break ความหมายคืออะไรนะ ความหมายก็คือว่าช่วงตอนประมาณสักแถวนี้แหละ อ่า แถวเนี้ย นะ ก่อนที่มันจะสไปร์ขึ้นไปอย่างนี้นะ นะครับ ช่วงสัก เก้าพันสองร้อย นี่เห็นไหม ตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นราคาเป็นยังไง เราเห็นแบบแบบนี้ เราเห็นแบบนี้ นี่มาดู นะครับ ขออนุญาตเอานี้ออก จะได้ไม่งงนะฮะ หลายเส้นเหลือเกิน นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนช่วงนั้นเนี่ยเราเห็นราคาแบบนี้นะครับ ถามว่าเราทำยังไงดีนะก็ผมมองดูแล้วว่ามันมี space เนี่ยระหว่างเนี่ยถึงเนี่ยนะครับ จากเนี่ยไปสัก ตอนแรกก็คิดว่าคงสักประมาณสัก เก้าพันแปดร้อย แถวๆนี้นะแต่มันก็ได้แหละเพราะว่ามันก็มีโอกาสคือตรงเนี้ยมันเป็น space ที่ราคามันพร้อมที่จะสามารถถีบขึ้นไปได้นะถ้ามันทะลุนะนะครับแล้วถ้ามันไม่ทะลุล่ะเราก็ cut loss กันง่ายๆนะถ้ามันกลับมาปุ๊บเราก็ cut loss เลยนะเสียเสียก็อย่างดีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะผมว่ามันคุ้มไงมันคุ้มไอ้เล็กๆตรงเนี้ยของเราเนี่ยอาจจะ คุ้มค่าได้ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถ้าเกิดมันมันมันเบรกขึ้นมานะโดยแล้วแล้วแล้วเขาก็เบรกจริงๆเขาเบรกอย่างงี้ นะครับคือพอมันเบรกอย่างเงี้ยสังเกตดูก่อนนะว่า สมมติเราเข้า long position ตรงนี้นะแล้วก็ง่ายๆตรงนี้นะว่าเราอาจจะ take profit แถวนี้ใช่ไหมถ้าเกิด stop loss เนี่ยลงถ้ามันกลับลงมาเนี่ยนะฮะ แถวๆนี้เรา stop loss เนี่ยนะ risk reward ratio ประมาณ สองจุดหก พอน่าเสี่ยงนะนะ พอน่าเสี่ยง ฉะนั้นเนี่ยก็เสี่ยงไป นะครับพอเสี่ยงไปก็เนี่ยนะฮะ เขาวันนี้เองเขาก็ให้คำตอบเราแล้วนะว่าไอ้ที่ไอ้ที่เราวางแผนไว้นะเนี่ยนะจากตรงเนี้ยนะครับ มันมันก็ถูกจริงๆนะตอนนั้นนี่นะฮะตรงนี้ นะครับ มันก็ถูกจริงดังนั้นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ ที่ ลองปฏิบัติกันแล้วก็ได้กำไรนะอันนี้จริงๆมันถามว่ามีเสียไหมมันก็มีเสียเห็นไหมมันจะมีจุด stop loss ของเขาอยู่นะครับดังนั้นจุดไหนที่มันแบบ มองจังหวะเข้าชัดมองจังหวะ stop loss ชัดเนี่ยเราควรที่จะต้อง ลองเสี่ยงดูนะอ่าอันนี้คือเก็งกำไรต้องเข้าใจก่อนนะฮะนี่คือภาพของการเก็งกำไรนะฮะ นะนั้นดังนั้นภาพของการลงทุนนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คำถามก็คือว่า วันนี้ราคามันขึ้นไปทดสอบอีกแล้วนะมันขึ้นไปทดสอบไอ้แนวต้านสองปีอะไรของเราเนี่ยนะอีกแล้วนะดูนะ ซูมออกให้ดูนิดหนึ่งเผื่อใครคือไปดูผมย้ำเสมอนะฮะไปดูคลิปนะฮะได้เลยนะฮะ ไปดูคลิปนะฮะว่าเฮ้ยไอแนวต้านสองปีเรามันเข้มแข็งมากนะฮะผมมองว่าการที่จะทะลุแนวต้านนี้ไปได้เนี่ยจะต้องแบบทะลุพรวดเดียวเท่านั้น ทุพรวดเดียวเท่านั้นนะฮะ อันนี้เมื่อกี้มันทะลุไปแล้วมันย่อเนี่ยอันนี้เกิดอาการว่าระวังว่า ส่วนหนึ่งนะระวังว่าจะเป็น blue tap ดังนั้นช่วงเนี้ยใครจะเข้าช่วงนี้นะครับมันยังไม่ทะลุแนวต้านสองปีผมพูดอย่างนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วระวังไงอีกนะครับวิธีการจะวาง ที่ถูกต้องเลยก็คือว่า โซนที่น่าสนใจเนี่ยคือควรจะยืนได้สักพันหนึ่งหมื่นห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> พอยืนได้หนึ่งหมื่นห้าร้อยนี่โอกาสที่มันจะขึ้นไปไกลเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้จริงๆมันโหมันมีสัญญาณ support เนี่ยถ้าพูดตามตรงเนี่ยเยอะมากเลย หนึ่งก็เลยหนึ่งนะฮะก็คือสัญญาณ syndication zone เนี่ยนะฮะจากเดิมที่แดงแล้วผมก็ผมก็ปิด position ผมไปแล้วนะนะพอเขียวเราก็เข้าใช่ไหมอันนี้ง่ายๆเหมือนที่ลุงฉลกพูดแหละครับ ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะ อันนี้ผมผมก็ยังใช้หลักการนี้นะครับนะฮะลุงโฉลกเองแกมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปเรียนก็ลองไปสมัครกันได้นะครับนะเออก็ ก็ ผมผมว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแหละนะอ่าเราเป็นเด็กๆนี่ก็ ยังไงตามผู้ใหญ่รับรองครับมีมีแต่โชคดีนะฮะ <laughs> ไม่มีไม่มี ไม่เขาเรียกว่าไงฮะคือผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะอันนี้เรื่องจริงนะในเรื่องของการเทรดก็เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนตรงนี้ผมมองว่ามันจะเขย่ากันอีกสักพักหนึ่งหรือเปล่า นะถ้ามันทะลุไปได้ทำยังไงอะ ทะลุไปได้อย่างที่ผมบอกนะ แนวที่แนวที่ผมคิดว่าควรจะเข้าที่ดีหรือตั้ง ตั้งอีกแล้วนะตั้ง stop limit buy ไว้เลยนะเนี่ยช่วงเนี้ยถ้ามันขึ้นมาได้นะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสักหนึ่งหมื่นสี่ร้อยนะพอให้มั่นใจสักนิดหนึ่ง แทงสั้นๆนะพอเข้าตอนนี้ได้ไหมเข้าตอนนี้ก็มันยังไม่พ้นตรงนี้มันมีโอกาสปรับลงนะ นะ ถ้ามันทะลุขึ้นไปก็ตามเพราะว่ามันเขียวไง คือคือมันง่ายอย่างนี้เลยตอนนี้มันง่ายอย่างนี้เลยนะฮะแต่ถามว่าง่ายเสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับพอถามว่ามีโอกาสที่ ถ้ามันลงมาล่ะอ่าถ้ามันลงมาที่เดิมเราก็ออกก่อน ขาดทุนนิดเดียว นะขาดทุนนิดเดียวรอ run trend ยาวๆนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะที่ผมดูเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้สวยงามขนาดนั้นอ่านะคือถ้าไอ้ตรงเนี้ยทั้งชุดเนี่ยนะฮะถ้าถ้าทั้งชุดเนี่ยเขาเขาตัดสินใจลงลึกๆอีกสักทีหนึ่ง เอออันนี้ก็เลยค่อนข้างมั่นใจเนี่ยที่จะพูดว่าควรที่จะเข้านะฮะ เนี่ยนะดูจากตรงนี้นะ เนี่ยมันยังมีจุดทดสอบไอ้ที่มันขึ้นมาทั้งทั้งชุดเนี่ยแล้วตรงนี้ยังถือว่าเป็นชุด sideway อยู่นะครับ นะการที่ต่อให้มันจะขยับตรงนี้มันเกิดจากการที่มันทะลุ trend line ระยะสั้นตรงนี้ไงนะครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเต็ม area ตรงนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองว่าในชุดนี้ยังเคลื่อนที่กันแบบ sideway อยู่เนี่ยนะแต่ตอนนี้ก็คือ เป็น sideway up ระยะสั้นอย่างนี้นะครับ เครื่องมือที่ดีที่สุดคือ เอส ที โอ ซึ่ง เอส ที โอ เนี่ยนะเขาก็บอกแล้วนะว่าเขาเต็มแล้วนะ เนี่ยนะข้างล่างนี่เห็นไหม เอส ที โอ นะเขาบอกว่าเขาเต็มแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เต็มของเขานี่ถ้าในชุดนี้นะฮะถ้าเต็มแล้วให้ดูอย่างนี้นะถ้าเต็มแล้วมีโอกาสลงครับแต่ถ้ามันเบรกขึ้นไป เอส ที โอ ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่า เอส ที โอ จะแพ้ช่วงที่มีเทรนด์เขาจะ overbought แล้ว bought อีก bought ได้แบบเต็มพิกัดข้างบนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อว่า เอส ที โอ ยังทำงานได้ในช่วง sideway แบบนี้ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เขาตัดใจขึ้นแล้วลง เพียงแต่ว่ายังมีจุดอะไรฮะยังมี ตัว Civilization Zone ที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะฮะคอยช่วยอยู่ได้นะอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะฉะนั้นถ้าฟังผมเนี่ยจะแบบเฮ้ยอะไรวะตกลงมันจะขึ้นจะลงนะ มาดู เส้นหนึ่งนะฮะตรงนี้นะครับ คือจากสัญญาณที่เขาปรับตัวลงมาตรงนี้นะฮะแล้วเขาไม่ยอมลงเกิดสัญญาณตรงนี้นะฮะบริเวณนี้นะครับก็คือหมื่นหนึ่งประมาณเก้าพันเมื่อก่อนเนี่ยนะตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า Golden Cross นะฮะ Golden Cross ถือว่าดีนะมี Golden Cross Support นะครับสัญญาณสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเกาะเส้น อี เอ ห้าสิบ ได้อย่างสวยงามไม่หลุดลงไปลึกนะครับในทางทฤษฎีเนี่ยคือ โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะมีสูงเพียงแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนรอสักนิดหนึ่ง นี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคือก่อนหน้านี้ผมไปไลฟ์นะฮะออกของรู้สึกจะเป็น Bitkub Academy นะฮะผม bias ลงนะครับตอนช่วงนั้นแหละแถวๆน่าจะแถวๆเนี้ยนะผม bias ผม bias ฝั่งลงนะครับถามว่าตอนนี้ผมยัง bias ฝั่งลงอยู่ไหมผมก็ยัง bias ฝั่งลงนะครับยังไม่ได้เข้า position เต็มพิกัดขนาดนั้นนะ นะ ก็อันนี้น่าสนใจนะครับแล้วจริงๆมันมีมันมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เนี่ยหนึ่งที่บอกนะหนึ่งไอ้สองเนี่ยมันยังไม่สวย นะหนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับที่ลงมาทางชุดเนี่ย A B มันมี C ได้นะ นะที่ผมผมถึงบอกว่าผม bias ลงเพราะอะไรนะ A B นี่นี่นะหนึ่งนะ A ขึ้น B ใช่ไหม อ่าเราดูตรงนี้ A นะครับ ปึ๊บ A แล้วถ้า A สั้นอย่างนี้แล้วจะขึ้น B นะฮะที่มันเท่ากันเนี่ยนะฮะตัวที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับพอได้นะพอได้นะ อันนี้ถ้าตรงเนี้ยชุดเนี้ยนะฮะชุดเล็กๆเนี่ย A B ถ้ามันจะลง C สมมุตินะโชคร้ายแล้วไอ้นี่มัน A B A B แล้วจะลง C นะเราก็เราก็วัดง่ายๆอย่างนี้ นะครับลง C ลงไปได้ถึงขนาดไหนส่วนใหญ่ C จะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก แปดพัน ในฝั่งลงนะ นะ แปดพัน ถ้าว่าแปด แปดพัน นี่มันก็เป็นแนวที่ผมเคยขีดให้ดูกันก่อนจำได้ไหมเคยขีด เคยขีดนี่เห็นไหมอยู่แนวแนวแถวๆนี้ทั้งนั้นเลยในกล่องเนี้ยเห็นกล่องสีเขียวสีชมพูตรงนี้ใช่ไหมฮะ นะ นะแสดงว่าถ้ามันย่อเนี่ยรอที่ไหนรอที่ แปดพัน แล้วเข้าเนี่ยไม่ผมว่าไม่สายหรือย่อเห็นเป็นสีแดงรอสัญญาณสีเขียวมาเนี่ยสัญญาณ Resistance Zone สีเขียว ก็ได้นะฮะผมว่าได้ดังนั้นในเกมฝั่งย่อเรามองแบบนี้ ถ้าจะลองหรือถ้าใครจะ buy spot รอทะลุไอ้ไอ้เส้นประเนี่ยนะ เนี่ยนะไอ้เส้นประเนี่ยรอนี่มันไม่ทะลุไงแต่ถ้าคืนนี้ทะลุก็ follow ตามเลยนะ อันนี้มัน เรามองตามแนวโน้มนะครับ บิตคอยน์ก็คงจะประมาณนี้นะฮะสัญญาณที่ดีมีเยอะครับมีเยอะมีเยอะจริงๆนะมาดูตัวที่โหอยากให้ดูจริงๆตัวนี้นี่ผมว่าสุดๆจริงๆนะฮะก็คือ Ethereum นะฮะ ถ้ามองดู Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า Ethereum ที่กลับมีกระแสที่ดีเหมือนกันนะทั้งเรื่องของการอัปเกรดเป็น Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับกระแสของ DeFi ที่แบบโอ้โหตอนนี้ Hype กันมากเลยนะฮะ นะ ดูนะฮะ Ethereum เนี่ยเป็นตัวที่โอ้โหเขาลงมาเยอะมากแล้วนะฮะ ถ้าเรามองดูเนี่ยตอนที่เขาลงมาสุดๆนี่คือประมาณสักช่วงหนึ่งร้อยแล้วกันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์นะฮะตอนนี้เขาขึ้นไปสามร้อยเท่าขึ้นไปสามเท่านะครับคืออันนี้คือเทียบจากช่วงโควิดเนี่ยขึ้นไปสามเท่าแต่ว่า Bitcoin เนี่ยนะเขาลงมาที่ต่ำสุดเนี่ย สามพันแปดร้อย นะครับตอนนี้ สามพันแปดร้อย ก็ตีว่า สี่พัน นะครับ สี่พัน เนี่ยนะฮะถ้ากลับไปหมื่นเนี่ยมันยังไม่ถึงสามเท่าแต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยมันถึงสามเท่านะหนึ่งถึงสามเท่าสองเนี่ย สัญญาณก็เขียวมาโอ้โหแบบ run trend มาตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะ Ethereum นี่ run trend มาตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้ยังไม่ถือว่าต้องปล่อยเลยนะครับสำหรับ Ethereum ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าจับตาดูให้ดีนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะสัญญาณ week ก็ก็ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับดูนะฮะถ้าเราดู week เนี่ยเขากำลังจะทะลุนะฮะแนว week เดิมของเขาเนี่ยเขามีโอกาสมากเลยทีเดียวนะจริงๆ week เขาเขียวมาสักพักแล้วด้วยนะตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบแปด นั้นเนี่ย week ของ Ethereum ดูนะฮะเมื่อก่อนเขาเคย <laughs> จุดเนี้ยคือจุดเดียวจุดประวัติศาสตร์นะฮะตอนปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขาทำราคาแบบนี้แหละนะและเขาสามารถไฮขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าเรามองจากสามร้อยขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย นี่คืออีกห้าเท่าเนี่ย ในระยะหนึ่งปีห้าเท่าเนี่ยผมว่า ถามว่ามีโอกาสไหม <laughs> มันก็มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะหนึ่งปีห้าเท่านี่ผมว่าโอเคนะถ้าลงทุนนะ นี่คือมองเป็นสัญญาณการลงทุนเลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับ Ethereum นะหนึ่ง สองจบแล้วเตรียมขึ้นเวฟสามโอ้โห ผมว่าทยอยได้เลยครับ ย่อซื้อย่อซื้ออีกแล้วตัว Ethereum นะตอนนี้ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างดีเลยนะกระแสทุกอย่างมาพร้อมแล้วนะฮะ นะดังนั้นถ้าย่อซื้อย่อซื้อย่อซื้อได้เลยครับ Ethereum นะครับนะก็ขอให้ลองดูแล้วกันนะเป็นอีกตัวหนึ่งผมว่ายังไงก็ตระกูลเหรียญหลักนี่ยังดีอยู่นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้พวก altcoin เนี่ยมันมันก็ปาร์ตี้ altcoin กันมานะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยเขา sideway กันมานานแล้วตอนนี้มันเริ่มจะไม่ sideway แล้วไงนะฮะฉะนั้นตอนนี้ไอ้พวก altcoin เนี่ยใครจะเข้าเนี่ยนะฮะพิจารณาดีๆนะพวกเหรียญหลักมันกลับมาแล้วไง นะครับโอเคเนาะเราอัปเดตกันอัปเดตข่าวกันนะประมาณสิบห้านาทีแบบนี้นะครับคิดถึงทุกคนนะครับ ไม่ค่อยได้มาจัดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจัดทีนึงก็พูดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็แน่นๆนะครับเน้นๆนะครับอยากให้ทุกคนช่วยแชร์รายการกันด้วยนะฮะรายการเข้าใกล้ สองหมื่น Subscribe แล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการแล้วก็แชร์ในกลุ่มทั้งในกลุ่ม ไลน์ นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาโดยตลอดนะครับรายการก็มีผู้คนเข้ามาสอบถามอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับก็หวังว่าจะได้เป็น เรียกว่าไงครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยมีข้อมูลในการตัดสินใจการลงทุนแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ยังมีรายการตอนอื่นๆนะฮะกดดูได้นะครับนะมันถือว่าเป็นการศึกษาสภาพราคาแล้วก็บทวิเคราะห์บทวิเคราะห์มันบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนบ้างนะครับตามราคาก็ อันนี้ธรรมดานะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีกำไรทุกๆคนเลยนะครับกำไรเป็นของทุกคนครับสวัสดีครับ